มาแล้วครับตัวแรง ปิโกไอของเรานี่ครับผม ตามด้วยฮีโน่ข้างหลังครับมาอีซูแล้วรอบนี้ใครเบื่อฮีโน่แล้ว มาแล้ว <coughs> ตัวแรงครับผม นี่เป็นไง คันนี้ทะลึ่งไม่ได้ครับคันนี้แรงมากเลย อ้าวไปทางไหนอะ นี่ ซอกแซก โอ้ อ๋อไปยูเทิร์นเหรอ ตามมาด้วยฮีโน่ผม โอ้เริ่มบวมแล้วเนี่ยตรงเนี้ย คันนี้เบอร์อ่า อันนี้ก็ลานทรายเหมือนกันนะคันนี้ อ่ะ เบอร์แปดครับคันนี้ อะไรที่ได้เปรียบอะไร นี่ครับทีมงานลานทรายเหมือนกันครับทีมงานนี้ของพี่ทูของเราเหมือนกันครับ อ่ะพี่ไอของเราเทตรงนี้ครับผมอันนี้น่าจะเป็นหินแล้วแหละรอบนี้ <laughs> มีวอด้วย อ่ะพี่ไอเทฝั่งนี้ก่อนครึ่งหนึ่ง อ่ะเทรอบนี้จุดนี้บ้างครับอันนี้น่าเป็นหินแล้วรอบนี้ ตัวแรกตัวแรกครับคันนี้ น้องคิตตี้ของเราคันนี้ โอเคโอเค โอ้ย อันนี้หินไม่น่าจะติดกระบะหรอกอันนี้ ไม่ อ่ามาดูฮีโน่กันต่อไปเลยครับผม อืม ไปรถพี่ไอของเราผ่านไปเรามาดูฮีโน่กันดีกว่า นี่ครับ ยางแบบนี้ไม่มีรั่วแน่นอนครับ ยางใหญ่แบบนี้ มาเบอร์แปดครับคันนี้หมายเลขแปดของพี่ทูเหมือนทีมงานพี่ทูครับผม อันนี้น่าจะหินแล้วรอบนี้ อ่ะ อ่า เรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยเลยเบอร์แปดเรา ลื่นครับลื่นลื่นลื่นเจอดินลื่นแล้ว นางงานรถดำอุปสรรคก็อย่างนี้แหละ โอ้มันจะขึ้นไหมเนี่ย มันจะขึ้นไหมเนี่ย ไม่มีโซ่อ้าวงานก้าวเลย ไม่ขึ้น โอ้เดินตอนล่างก่อนบีตอนล่างก่อน ปีก็เล่นดิ้นมาเลย ดีเลยบีได้เลย เอา เย้แรงสุดยอด เบิร์นตัดสัตว์ระเบิดครับคันนี้ เออ เอาโน่ก็แรงทุกคนคันนี้ก็แรงนะ ใครว่าฮีโน่ไม่แรงดูไว้ นี่ เป็นไงอ๋อ โอ้เมื่อกี้เจอโอ้เจอดินลื่นครับนี่ แต่ไม่เป็นไรฮีโน่เราแรงอยู่แล้ว Good to good day สู้กันได้ มา ใครช่วยแปลความหมายหน่อยครับเสียงถอยนี้ ใครอยู่ญี่ปุ่นช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าแปลว่าอะไรครับ ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะ โอ้ย เบิ้ลตัดซะด้วยคันนี้ผมไม่รู้เนี่ย แอบแรงอยู่คันนี้แอบซิ่งอยู่ คืออะไรอ่ะ ช่วยแปลความหมายหน่อยทุกคน เบอร์แปดครับของเรา แรงมากเลยคันนี้ อะไรที่ได้เปรียบ อย่าเอามาเหยียบคนอื่นถูกต้อง ชอบคำนี้เลย ยกเลยพี่ แรงแรงคันนี้แรงครับคันนี้แรง โอเคเดินหน้าเลย นี่ รถพี่จูก็แรงเหมือนกันนะทีมงานมีอยู่น่าจะมีอยู่สองคันแล้วพี่ไอกับคันนี้ ไป ผ่านไป เป็นไง เออ ผมมีคำอะไรให้ดูทุกคนนะ สโลแกนคำนี้คือ อะไรที่ได้เปรียบ อย่ามาเหยียบคนอื่นจำไว้ เออ จำไว้นะทุกคนอย่าเหยียบคนอื่นเด็ดขาดครับสโลแกน อ่ามาแล้ว เบอร์สามของเราครับมาแล้ว วันนี้รถนาวิทไม่มามั้งผมไม่เห็นรถนาวิทเลยนะวันนี้น่าจะติดงานวันนี้ จริงๆมีนาวิทอยู่แหละนาวิทก็อยู่ลานทรายเหมือนกัน มาแล้วครับสาวจ้าดัมซิ่ง นี่พูดจริงครับรถดำสุดยอดอีกหนึ่งคนครับ นี่ อ้าวสติกเกอร์ข้างบนเอาออกซะแล้ว ไหน นี่ครับ ดู เออ มาแล้วสิบล้อมาวิ่งด้วยครับวันนี้เออแจ๋วเลยคันนี้ นี่สามหกศูนย์ครับ ฮะเดี๋ยวรถพี่จ้าของเรานะผม สาวจ้าลำซิ่ง มา โอ้ นี่ เบาพี่จ้าเบา เบาได้เบานะ นี่ นี่เป็นไง ขันแท้ เอา ทำไม่ถึงอย่าทะลึ่งคันนี้ เอา เอาวันนี้สามหกก็มาด้วยวันนี้ ไม่ใช่หกล้ออย่างเดียวไหน ไหนรุ่นใหญ่ ว่าไง อ้าวเรามาดูสามหกกันบ้างครับคันนี้ ยักษ์ใหญ่ ตัวพี่ใหญ่สามหกครับตัวพี่อีซูเลย นี่วันนี้นำสิบล้อมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมแล้ววันนี้ ไม่มีที่ไหนหรอกหายากครับคลิปนี้สวัสดีครับ อ่านี่ครับ ใช่พี่ ไล่พี่ใหญ่มั้ง ดูพี่ใหญ่กันหน่อย โอเคมาดูสามหกกันบ้างครับ นี่ครับ รุ่นยักษ์นี่รุ่นใหญ่ของสามหกของอีซูแล้วคันนี้สามหกศูนย์นะคันนี้ นี่ อ้าวเลิน เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม เรียบร้อยเลย อ้าวโย งานก้าวเลย สามหกเราเรียบร้อยเลย โอ้ย งานก้าวเลยพี่เอาไงสินโจ้นะ มาดูก่อนนะ เจอดินเหลือแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เดี๋ยวเนี่ยติดแล้วว่าผม
อะ เอ็นดูแล้ว เที่ยวแรกติดแล้วพี่เขาบอกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอามันจะขึ้นไหมเนี่ยทุกคนดูดิเจอดินลื่นแล้วนี่ก็ลื่นนี่ก็ลื่นแล้ว ใส่งั้นเทดีกว่า เจอดินลื่นแล้วพี่ใหญ่เรา ฮะ ลงดำลงดำลงดำ ลงดำแล้วก็ดินโจ้มาเลย ลงน้ำก่อนบี พวกไหนน้ำเดินล่างแล้วก็เหยียบแรงๆมา นี่สูตรวิธีการดิ้นลมนะผมต้องใช้สูตรนี้เลย อ่าพี่เจมมาเอาฝาท้ายแล้วที่เจ้าของฝาท้ายนะ เพิ่งกลับวิ่งมามาเห็นพี่เจมบอก ฮะขึ้นไหม นี่วันนี้สิบล้อวันนี้ขอแจมด้วยจัดไปเลยวันนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนมันจะขึ้นไหม ตัวล่างก่อนตัวล่างให้ทุกเราเดินหน้ามาแรงๆเลย นี่ ตัวล่างก่อนนะครับเดินหน้าแรงๆ อ่ะแรงๆเลยแรงๆเลย เอกเอกเอาไหมเอาไหมอย่ายอม อ้าวถอยไหม อ้าวแรงๆ เดี๋ยว <laughs> เรียบไม่คืน ตายเลย ดันดูตันตูด ดินลื่นนะไม่ขึ้นหรอก เจียวแรกก็จมเลยครับการนี้ อ่าระหว่างรอดันลมก็ดูเบอร์เจ็ดก่อน มาแล้ว ถ้าไม่ขึ้นก็ดันตูดเลยดีกว่าถ้าอย่างงั้นเอาขึ้นไหมอ่ะ อย่าพึ่งนะ ไป ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เตะเตะก่อนเตะเตะก่อนบี ไม่ขึ้นรถไถยังดันไม่ขึ้นเลย งานเข้าเลยครับสามหกเรา ตัวแรง อ่ะ ลงน้ำก่อนบีลงน้ำก่อน <coughs> โอ้โหรถใหญ่มันลำบากหน่อยนะ ยอกยอกยอกบี ฮะเสร็จแล้วเบอร์เจ็ด ไม่ขึ้น เรียบร้อย โอ้ โอ้ย โอเค <laughs> กว่าจะขึ้นทุกคน เอาอ่ะลื่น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  โอเค โอ้ย กว่าจะขึ้นทุกคน มาวันนี้สิบล้อเราก็วิ่งนะวันนี้ <laughs> นี่ครับราชาอีสุสามหก ไปจอดพัก <laughs> กว่าจะขึ้นครับ อืมโอ้ มาแล้ว ตัวแรงซุปเปอร์ชัยการค้า นี่เป็นไง ทำไม่ถึงอย่าทะลึ่งคันนี้ นี่ เนี่ยครับรถตัวแรง สุภชัยการค้าของเราผม นี่ ไม่เน้นซิ่ง ใช่เหรอ แต่คันนี้ซิ่งนะผมเองนะ ใช่ อ่ะมาดูรถสุภชัยกันต่อแล้ว เสียงเบรกช้างด้วยอันนี้ โอ้ โอ้โห จะต่อยชุดมั้ง อืม แป๊บแปด แป๊บ แป๊บแปดแป๊บแปด นี่เสียง ไป เอาอยู่นะเที่ยวนี้ ไปรถซุปเปอร์ชอยของเราผ่านไป ตัวแรงครับคันนี้ คันนี้ก็ตัวแรงเหมือนกันนะ จากทีมงานพี่ดีมครับผม นี่เป็นไงไม่เน้นซิ่งนะคันนี้เขาบอก เน้นแรงแต่ว่ามั้ง หลอกหยอก เอาละครับเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นจบคลิปเพียงแค่นี้กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็จะมาเยี่ยมทีมงานพี่ทูอีกครั้งครับผมขอบคุณทีมงานพี่ทูมากครับผมหัวหน้าทีมที่ได้มา ให้ผมได้เยี่ยมเยือนวันนี้นะครับ ขอบคุณคลิปนี้ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ